สื่อการสอนวิชา เครือข่ายคอมพิวเตอร์และความปลอดภัย เรื่องระเบียบข้อบังคับด้านความปลอดภัยสำหรับธุรกิจดิจิทัล เจ็ดจุดสาม ประเภทธุรกิจ มี สี่ ประเภทดังนี้ ประเภทที่ หนึ่ง ธุรกิจระดับพื้นฐาน ธุรกิจขนาดเล็กในระดับนี้มีสถานะใช้เครื่องมือที่ยังไม่ได้พัฒนา ยังพึ่งพาวิธีทางการตลาดแบบเดิม เช่น การส่งอีเมล การโฆษณาสิ่งพิมพ์ ไม่มีเว็บไซต์ หรือสื่อสังคมออนไลน์ ประเภทที่ สอง ธุรกิจระดับกลาง ในระดับธุรกิจขนาดเล็กใช้เครื่องมือดิจิทัล เช่น เว็บไซต์ที่เรียบง่ายไม่มีอีคอมเมิร์ซ หรือความสามารถในการใช้โทรศัพท์มือถือ ประเภทที่ สาม ธุรกิจระดับสูง ธุรกิจระดับสูงมีเว็บไซต์ขั้นสูง คือลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือ เพื่อจองออนไลน์ หรือความสามารถในการทำอีกธุรกิจระดับสูงมีเว็บไซต์ขั้นสูงคือลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อจองออนไลน์ หรือความสามารถในการทำอีคอมเมิร์ซมีส่วนร่วมกับสื่อสังคมออนไลน์ และช่องทางการตลาดออนไลน์มากมาย ประเภทที่ สี่ ธุรกิจระดับสูงมากเป็นธุรกิจดีนะคะที่แท้จริง โดยใช้เครื่องมือดิจิทัลทั้งหมดข้างต้นแต่อยู่ในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังใช้เครื่องมือดิจิทัลที่ซับซ้อนกว่าเช่น การพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์เคลื่อนที่หรือการใช้วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความชอบของลูกค้าหรือแนวโน้มการขาย